Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ การอ่านครั้งนี้นะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของเต็ง 100%สำหรับใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ @barbiechisa นะคะ @barbiechisa นะ สำหรับคนที่แบบว่ามีปัญหาเนาะเรื่องรักสามเศร้านะคะ เป็นคนที่มาก่อนมาทีหลัง หรือว่าจะเป็นเรื่องของแฟนเก่านะคะ ก็บี้จะชำนาญเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ ก็จากประสบการณ์ 5 ปี 90% นะคะหมื่นกว่าเคสที่มาปรึกษาก็จะเป็นในเรื่องนี้ ส่วนเรื่องอื่นๆสามารถปรึกษาได้เลยนะคะ จะมีทั้งแบบโทรคุยอัดคลิป แล้วก็แบบ คำถามนะคะ แล้วก็ขอฝากน้องน้ำมันเสน่ห์กับน้องเพนดูลัมนะคะไว้ด้วยนะสำหรับคนที่อยากบูชาเนาะ ก็อันเนี้ยนะคะจะเป็นของบาร์บี้เองนะ จะไม่ได้มีแบบในเรื่องของของขลังอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเราจะใช้วิธีการสวดมนต์นะคะ เดี๋ยวจะมีบทสวดให้ว่าเราอยากจะดึงดูดความรักแฟนเก่า การเงินการงานต้องทำยังไงนะคะ manifestation ต้องทำยังไงเนาะ อันนี้เป็นของบาร์บี้เองไม่ต้องกลัวนะคะ มันไม่ได้น้ำมันพรายน้ำมันอะไรที่มันไม่ดีนะคะ นี่ไม่ต้องกลัวเลยบี้การันตีเนาะ อันที่สองนะคะจะเป็นในเรื่องของหินเพนดูลัมเนาะ หินเพนดูลัมนะคะจะช่วยในเรื่องของจะมีสีต่างๆให้เลือกนะคะ สีนี้นะที่บี้เอามาเนี่ยน้องจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ที่หมอดูทุกคนจะต้องมีนะคะ คนที่แบบ กลัวในเรื่องของแบบทูตผีปีศาจคนทำของหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในตัวเองเนี่ยลบพลังงานเสียออกไปเนี่ยคุณจะมีสีนี้เนาะ ส่วนน้องสีชมพูนะคะ จะเป็นสีในเรื่องของความรักสำหรับคนที่อยากมีคู่แท้หรือเอาไปบูชากับคู่ของตัวเองจะดีมาก หรือว่ามีคนที่ชอบอย่างเงี้ยเอาไปบูชากับเขานะคะ จะดีมาก น้องเนี่ยจะเป็นทั้งเครื่องประดับได้ แล้วก็จะสามารถที่จะแบบว่า ดิ่งนะคะ ในการดูดวงได้นะคะ สีขาวจะช่วยเรื่องในสมาธินะคะ สีเขียวนะคะ จะช่วยในเรื่องของการเงินการงานเนาะ สีขาวดำเนี่ยสำหรับคนที่อกหักเสียใจที่ซึมเศร้าอยู่นะคะ เครียดนะคะ ก็สามารถที่จะใช้สีนี้ได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่บี้จะนำมาแถมเนาะสำหรับคนที่ซื้อ2อย่างนะคะ แถมเป็นคิวดูดวง1คิว หรือว่าจะแถมเป็นลิปนี้ก็ได้นะคะ ลิปนี้บี้ก็ขายเนาะสำหรับคนที่ค้าขายหรือคนที่ต้องใช้คำพูดอย่างบาร์บี้อย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นลิปสีผึ้งนะคะที่บี้ทำขึ้นมาเนาะ จะช่วยในเรื่องของการค้าขายการงานการเงิน หรือว่าที่เราสามารถที่จะใช้คำพูดอะค่ะในการที่โน้มน้าวจิตใจคนให้คนเชื่อฟังเราอย่างเช่นบาร์บี้อย่างเงี้ยบี้ทำงานตรงเนี้ยบี้ก็ต้องมีคำพูดมีวาจาที่จะต้องทำเงินอย่างเงี้ยค่ะ การปิดยอดขายหรือว่าการทำให้คนรักเชื่อฟังหรือแม้กระทั่งเจ้านายเอาไป นิยมมากเลยนะ เจ้านายเอาไปคุมลูกน้องอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ให้เราคำพูดเราดูน่าเชื่อถือขึ้น หรือว่าแม้กระทั่งการ present งานการเรียนอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะสำหรับคนที่อยากบูชานะคะ หรือว่าคนที่อยากดูส่วนตัวก็ add ไลน์มาเลยเลย @barbiechisa นะคะ แล้วก็มีคลาส2คลาสนะคะ ที่เป็นราคาพิเศษก็คือคลาสล้างแค้นแฟนเก่าเอาให้เสียดาย แล้วก็คลาส The Winner of รักสามเศร้านะคะสำหรับคนที่มีปัญหารักสามเศร้า แล้วก็อยากให้แฟนเก่าเสียดายก็สามารถลงสมัครได้นะคะ จากราคา 5,999 บาทนะคะ ก็จะเหลือราคาไม่ถึงพันนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้สอน แต่ถ้าเราสอนแล้วเราจะปรับขึ้นราคาเต็มเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ดวงความรักของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันเลย ใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปวิดีโอนะคะ วันจันทร์ฉันคิดถึงเธอ ความรักของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเป็นยังไงบ้าง มาดูกันเลย ไพ่แต่งงาน ไพ่สาม มังกร อยากจะบอกว่า ชาวมังกรนะคะ ที่พี่เห็นเนี่ย น่าจะเป็นในเรื่องของ คนที่คุณดิวอยู่น่าจะมีในเรื่องของ long distance relationship หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ มีระยะทาง เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ แปดดาบ มีเรื่องรักสามเศร้าอีกแล้วอะทุกคน คือ ในความคิดพี่นะ พี่ยังไม่ได้ลงสถานะนะว่าคุณกับเขาเนี่ยสถานะอะไร แต่ว่าสิ่งที่พี่เห็นคือมันเหมือนแบบ มันมีความไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันอะไรบางอย่างอะด้วยอาจจะด้วยในสถานการณ์แบบคุณกับเขาเนี่ยทำงานคนละที่อะไรเงี้ย แล้วก็ด้วยเรื่องของระยะทางความห่างไกลนะคะ ตอนนี้ที่เห็นสื่อสารกันแบบอย่างชัดเจนมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารทางออนไลน์นะ ก็คือแบบคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะซะส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็ ที่เห็นมาแบบชัดๆเลยเนี่ยบี้มองว่า คุณกับเขาเนี่ยน่าจะแบบ มันมีในเรื่องของการน้อยใจอะมันน่าจะแบบไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือว่ามีการแบบต้องโยกย้ายถิ่นฐานบางทีความสัมพันธ์อย่างเงี้ยพอมันมีในเรื่องของ long distance หรือว่าการระยะทางเกิดขึ้นนะคะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถที่จะสั่นคลอนได้เหมือนกันนะบางคนแบบคบกันแบบดีๆเลยแต่พอแบบเติบโตมาอีกในรูปแบบแล้วก็จะต้องแบบ มีความแบบห่างไกลกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะบั่นทอนในเรื่องของความสัมพันธ์ได้บี้มองถึงความหวาดระแวงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ว่าเนี่ยเราก็ไม่รู้เนาะว่าคนรักของเราเนี่ยจะยังเหมือนเดิมไหมแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยมั่นใจนะคะทั้งที่แบบเรากลัววี่เห็นถึงความกลัวนะสำหรับตัวคุณอะ ไม่ว่าคุณจะดีลอยู่กับใครก็ตามแต่คุณกลัว ความรู้สึกที่ว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิดมากเลยกับคนของคุณอะกลัวว่าคนของคุณอะจะไปมีคนอื่นนะช่วงเนี้ยมีความแบบระแวงมีความคิดมากมีความแบบ เครียดมีความแบบเข้าไปส่องบ่อยมีความนอยอะไรเงี้ยในพฤติกรรมในการกระทำอะไรของเขาแบบหลายๆครั้งอะไรเงี้ยก็เป็นได้เหมือนกันนะคะตัวที่พี่เห็นนะประมาณนี้เนาะ มาดูกันนะคะ คือ ในความรู้สึกบี้นะบี้รู้สึกว่าตัวคุณนะก็น่าจะรู้ว่าคนของคุณอะดูเป็นคน nice and friendly คือแบบคุณรู้ว่าคนของคุณอะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบ nice and friendly เป็นคนที่ มีจิตใจที่แบบว่าไม่ว่าใครจะอยู่ใกล้ก็จะมีความรู้สึกแบบ อยากเข้าหาอยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นความรู้สึกที่แบบ ดูเข้าอกเข้าใจผู้คนอะไรอย่างเงี้ยตัวคุณเองก็เลยรู้สึกแบบ กลัวว่าเวลาแบบใครที่ใกล้ชิดคนรักของคุณน่ะเขาจะแบบ ผันใจไปให้ใครแล้วก็บี้มีความรู้สึกว่าคนรักของคุณเนี่ยน่าจะเพิ่งเริ่มงานใหม่เนอะอาจจะมีงานใหม่โปรเจกต์ใหม่เข้ามาที่ทำให้แบบ จะต้องแบบ ใช้ สมาธิหรือว่าจะต้องแบบค่อนข้างไม่มีเวลาให้กับคุณช่วงเนี้ยด้วยความไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันหรือว่าไม่ค่อยได้สนทนากันเท่าไหร่นะบางทีอาจจะอยู่บ้านเดียวกันก็ได้นะแต่ว่าเหมือนก็ไม่ได้คุยกันเหมือนอยู่ก็ไม่อยู่อะอะไรประมาณเนี้ยก็มีเป็นไปได้เหมือนกันนะคะแล้วทีนี้มันก็ทำให้เหมือนแบบ ความสัมพันธ์นะคะมันก็ยิ่งห่างกันไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งมีความแบบไม่ค่อยคุยกันไม่สนทนานั่นนี่นู่นก็ยิ่งทำให้ตัวคุณอะคิดมากกันเข้าไปใหญ่เลยเนาะว่าคุณก็เองก็ไม่รู้เนอะว่าจริงๆคนรักของคุณหรือแฟนของคุณเนี่ยเขาคิดยังไงเหมือนกันเนาะแต่ว่าคุณเองก็สู้สุดใจเหมือนกันนะในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยก็อยากให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันแบบ มันไปต่อได้นะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันโอเคอะไรเงี้ยนะ แต่ก็เข้าใจแหละ เพราะว่าตัวคนของคุณน่ะ เขาก็น่าจะเป็นคนที่แบบ รักในเรื่องของการทำงาน รักงาน รักชื่อเสียงเงินทองอะไรของเขาเนาะ คุณก็จะปล่อยให้เขาอะแบบไปทำงานอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่อยากจะขัดอนาคตของเขาถึงแม้ในใจคุณอะ มีความรู้สึกแบบหวาดระแวงก็ตามนะคะ นึกถึงเพลง อดทนกับความเหงาอะอดทนได้ไหม ช่วยกันได้ไหมเธอ อดทนกับความเหงาที่เราต้องเจออย่างเงี้ย คือเหมือนเป็น feel แบบลองไปฟังดูนะคะ ของฝ้ายแอมไฟมั้งลองไปฟังดู คือมันเป็นอารมณ์แบบว่าอยากให้คนรักของเราอดทนเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่หลอกไกลกันอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะขาดในเรื่องแบบหลายๆอย่างอะ เรื่อง18บวก เรื่องการให้กำลังใจ คือมันไม่มีคนแบบมานั่งกินชาบูด้วย คือเคยเป็นแบบเวลาที่เรามีแฟนแล้วแบบ เวลาเรามีแฟนเราก็โทรหาแฟนว่าเอ้ยเธอมากินชาบูกับเราสิอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเราแบบแฟนอยู่ไกลอย่างเงี้ย เราจะกินชาบูกับใคร เราก็ต้องชวนคนแถวๆนั้นแม้อะไรเงี้ย คุณก็เลยมีความรู้สึกหวาดระแวงเนาะ บางคนอาจจะย้ายไปแบบต่างจังหวัดต่างประเทศที่มันแบบไกลอะไรเงี้ย ทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง คุณก็เลยมีความรู้สึกแบบกลัวใจของเขาด้วย กลัวความห่างไกล กลัวว่าใครจะแบบมาทำให้ตัวของคนของคุณเนี่ยรู้สึกหวั่นไหวมากขึ้น หรือคุณมีความหวาดระแวงว่าเฮ้ยช่วงนี้คนของคุณดูแปลกๆไปนะ เขามีใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เนาะ หรือว่ากลัวว่าเขาแบบทำอะไรลับหลังเราอะไรเงี้ย ใช่ บางคนจริงด้วยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการแบบต่างชาติต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ช่วงนี้คือบอกเลยสิ่งที่พี่อยากจะแนะนำก็คือแบบพยายามอย่าทะเลาะกันให้มาก เพราะว่าคือบางทีอะการที่เราอยู่ไกลกันอะแค่ความสัมพันธ์ที่มันไกลกันอะมันก็ ยากลำบากแล้วอะคือเราจะยิ่งแบบทะเลาะกันยิ่งมีปัญหากันไปอีกหรอถูกไหมคือแค่แบบ ทุกวันเนี้ยเราไม่ได้อยู่ข้างๆกันไม่ได้กอดกันไม่ได้แบบให้กำลังใจกันแค่นี้มันก็แบบบั่นทอนสุดๆแล้วอะคือเราจะยิ่งแบบ ไม่คุยกันอีกอ๋อคือเราจะยิ่งแบบว่าไม่คอมมิวนิเคตอีกอ๋อนะคะคือบางทีอะ ยิ่งอยู่ไกลกันนะมันก็ต้องยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้น ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขามันไม่มีปัญหาต่อกันหรือว่ามันแน่นแฟ้นต่อกันจริงๆคือจริงๆเราไม่ต้องกลัวเลยนะว่าคนของเราจะไปเจอใครถ้าเรารู้สึกว่าเราเจ๋งพอหรือเรามั่นใจพอบางคนน่ะมีลูกด้วยกันด้วยนะ หรือว่าเอาเรื่องลูกเนี่ยมาผูกมัดในเรื่องของความสัมพันธ์นี้เหมือนกันแต่พี่บอกเลยว่า คืออันดับแรกนะที่พี่เห็นจุดบอดของปัญหาก็คือในเรื่องของความเชื่อใจบางทีถ้าเราตัดสินใจหรือเราเลือกคนคนเนี้ยมาเป็นคู่ของเราแล้วอะเราจำเป็นจะต้องเชื่อใจเขาอะค่ะถ้าเราคิดว่าเอาจริงๆสิ่งเนี้ยพี่พูดเลยนะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่ว่าบางคนอาจจะบอกว่า อาจารย์คะแต่บางทีแบบเราก็ไม่รู้ว่าคนของเราอะมันจะเชื่อใจได้ 100% ไหมเพราะว่าบางครั้งอะเขาก็ ดูแบบ ดูมีใครหรือว่าดูอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นบี้ก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าสมมุติว่าเราเลือกคนคนหนึ่งเข้ามาแบบเป็นคู่ชีวิตของเราจริงๆแล้วอะแล้วเรารู้สึกว่าเราให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกับคนคนนี้ไม่ได้อะคือบางครั้งเราต้องถามตัวเราเองแล้วนะว่าจริงๆแล้วคนคนนี้เขาใช่สำหรับเราจริงๆไหมเพราะว่าคือแบบขนาดแค่เนี้ยเรายังรู้สึกว่าเราแบบไม่สามารถที่จะแบบเชื่อใจเขาได้เลยอะแล้วแบบความสัมพันธ์อะมันจะไปต่อกันแบบยังไงถูกปะเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าเนี่ยลับหลัง ของเราเขาจะไปทำอะไรเพราะว่าทุกคนมันก็ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่ที่ต้องทำถ้าเรามานั่งมัว จับผิดหวาดระแวงอย่างเงี้ยเราจะได้ทำงานจะได้ทำอะไรไหมอย่างเงี้ยคือบี้ก็เคยมีความสัมพันธ์ที่มัน toxic แบบนี้เหมือนกันนะคือเราไม่รู้เลยว่าลับหลังอ่ะเขาจะไปทำอะไรหรือเปล่าเขาจะนอกใจเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยดังนั้นคือแบบต้องระวังนะคะต้องเชื่อใจในความสัมพันธ์นี้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราเชื่อใจกับเขาไม่ได้เราจะคบกับเขาต่อไปทำไมถูกไหมดังนั้นคือความรักอะมันต้องเกิดจากความเชื่อใจก่อนเนาะดังนั้นปัญหามันจะได้ไม่เกิดเนาะถ้าสมมติว่าเราเชื่อใจเอาจริงๆเราต้อง เชื่อใจให้ได้อะค่ะเชื่อใจมากที่สุดแล้วถ้าเขายังทำลายความเชื่อใจหรือว่าความซื่อสัตย์ของเราอันนั้นมันก็เป็นปัญหาของเขาแล้วมันไม่ใช่ปัญหาของเราแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่เชื่อใจกันอะแล้วเราไปหวาดระแวงทั้งๆที่เขายังไม่ทำอะไรอะมันทำให้ความสัมพันธ์มันบั่นทอนเนาะมาดูซิว่าแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อคะ เดท มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในช่วงเนี้ยค่อนข้างอึดอัดนะ บางคนอาจจะถ้าสมมุติว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีทะเบียนสมรสมีลูกหรือว่าเป็นคนที่เป็นตัวจริงอยู่แล้วอะไรเงี้ยบางทีแบบเอาเรื่องทะเบียนสมรสเอาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมาขู่เขาอย่างเงี้ยมันทำให้อีกฝ่ายนึงอึดอัดนะบี้มีความรู้สึกว่าพยายามที่จะเว้นสเปซนิดนึงยิ่งคุณ control เขาอะ ยิ่งคุณแบบไปสร้างกฎเกณฑ์อะไรต่างๆนะ มีความรู้สึกหรือแม้กระทั่งถ้าคุณเป็นคนที่เป็นบุคคลที่3เป็นคนที่มาทีหลังหรืออะไรก็ตามแต่ยิ่งคุณไปเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ฝ่ายของคนกลางอะค่ะเขาอึดอัดแล้วมันก็จะทำให้แบบสมมุติว่าถ้าคุณเป็นตัวจริงอยู่แล้วเนี่ยจากที่เขาแบบไม่ได้คิดที่จะมีใครอะเขาจะรู้สึกอึดอัดแล้วเขาก็จะรู้สึกว่างั้นเดี๋ยวกูไปมีละกันในเมื่อแบบอยากให้มีมากใช่ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบการประชดประชันกันไปนะคะหรือว่า ถ้าสมมติว่าตัวคุณกับเขาแบบ เป็นคนที่มาทีหลังอย่างเงี้ยแล้วคุณเรียกร้องเอาความยุติธรรมอะไรต่างๆในสิ่งที่เขาแบบไม่สามารถให้คุณได้เขาจะรู้สึกว่าเนี่ย คุณน่ะไม่ใช่ความสุขของเขาอีกต่อไปแล้วแล้วเขาก็จะมองหาความสุขอื่นนะคะคือจริงๆบี้มีความรู้สึกว่าจากการที่เขาไม่ได้นอกใจเราอ่ะก็อาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุก็ได้ที่ทำให้เขาแบบตัดสินใจที่จะงั้นนอกใจดีกว่าถ้าในเมื่อไม่เชื่อใจกันอะไรเงี้ยจริงๆบี้มองว่าปัญหาในคลิปนี้ก็คือการเกิดจากการต้องเชื่อใจกันก่อนนะคะแล้วก็ ทำความสัมพันธ์ให้มันเหนียวแน่นให้ดีที่สุดเพราะว่าช่วงนี้แบบเอะอะก็เรียกร้องเอะอะก็น้อยใจเอะอะก็เสียใจเอะอะก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัดอะค่ะมันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ยิ่งแย่กันไปใหญ่แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะหมายถึงฝ่ายตรงข้ามของคุณเนี่ยกลายเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยอยากคุยด้วยอะไรเงี้ยจากที่แบบมีอะไรก็มาเล่าให้ฟังก็ไม่ค่อยเล่าให้ฟังและยิ่งหายไปพอยิ่งหายไปตัวคุณก็ยิ่งระแวงอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยทำให้เกิดแบบเป็นดราม่าหรือว่าเกิดแบบ เป็นความสัมพันธ์ toxic ได้เนาะเดี๋ยวมาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้เนาะ มีนค่ะ ตุลค่ะ กรกฎสิงห์มีนตุลกรกฎสิงห์ค่ะ มาดูข้อความที่เขาอยากบอกคุณหรือคุณอยากบอกกับเขานะคะ ฉันพร้อมแล้ว ฉันเห็นความดีในตัวเธอ ไม่อยากให้คาดหวังอะไรไปมากเกินไป ใจเย็นๆฉันเรียนรู้จากความรักครั้งนี้ ของขวัญที่มีค่าคือการได้เห็นหน้าและรอยยิ้มของเธอค่ะโอเคนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะใครที่สนใจอยากปรึกษาส่วนตัวก็ add ไลน์มาได้เลยค่ะ @barbiechisa นะคะจะมีคลาสเรียนจะมี ของนะแล้วก็จะมีแบบปรึกษาส่วนตัวนะคะก็ มาได้เลยนะคะโปรโมชั่นซื้อ2แถมลิปนะคะลิปสีผึ้งหรือว่าจะเป็นคิวดูดวงก็ได้แล้วแต่เลยนะคะแล้วไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย